And
Yeah.
expand.
Now we're on the second floor now?
Yeah.
Okay.
And uh, bear with me.
Yeah.
It's a bit more.
Yeah. Okay.
So, and then uh, the last one.
Last one. All right, here we go.
Yep.
We made it.
พบกับผมอีกเช่นเคยนะฮะกับนู๋เนย Sittiphol Phanvilai นะฮะอันนี้ก็เพิ่งกลับมาจาก Singapore หมาดๆนะฮะก็ไปเยี่ยมงาน BlackBerry DevCon มานั่นเองฮะก่อนหน้านี้เนี่ยจริงๆเราเขาวางแผนไว้เรียบร้อยแล้วว่าจะมาจัดที่เมืองไทยกรุงเทพแต่ด้านนะฮะน้ำท่วมก็เลยย้ายไปที่ Singapore กัน ซึ่งงานนี้ก็มีอะไรที่น่าสนใจเยอะพอสมควรนะครับกับ BlackBerry เนี่ยต้องต้องบอกว่าสถานการณ์ของบริษัทและระบบปฏิบัติการทั้งหลายเนี่ยดูเหมือนจะค่อยๆแย่ลงเรื่อยๆเพราะว่ามี Android เนี่ยแซงขึ้นมานะฮะแต่ว่างานนี้ทางทางผู้บริหารของริมและอื่นๆเนี่ยก็มาอธิบายว่าจริงๆแล้วสถานการณ์เป็นยังไงบ้างนะฮะแล้วก็ทิศทางวิธีการแก้ไขสิ่งต่างๆในอนาคตปีหน้าเนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะสอง keyword ที่เราจับมาได้ในงานนี้ได้แก่หนึ่งนะฮะ BB10 นะครับก่อนหน้านี้มีการประกาศไปแล้วว่าเราจะทางริมเนี่ยจะออกระบบปฏิบัติการใหม่ based บน คิว เอ็น เอ็กซ์ นะฮะ คิว เอ็น เอ็กซ์ ก็คือเป็นระบบปฏิบัติการที่อยู่บน Playbook คราวนี้เขาจะเปลี่ยนระบบปฏิบัติการเป็นตัวมือถือทั้งหลายที่เป็นพิมพ์ๆเนี่ยให้การเป็น คิว เอ็น เอ็กซ์ เหมือนกัน ก่อนหน้านี้เขาประกาศว่าอยากจะให้ชื่อว่า บี บี เอ็กซ์ แต่ว่าดันนะฮะบริษัทที่เม็กซิโกบริษัทหนึ่งเล็กๆมี trademark ที่ชื่อว่า บี บี เอ็กซ์ อยู่ คราวนี้ก็เป็นเรื่องเป็นราวฮะพอคุยไปคุยมาสุดท้ายใช้ชื่อ บี บี เอ็กซ์ ไม่ได้ ก็เลยอ่ะ X แปลว่าอะไร X ในภาษาเลขโรมันเนี่ยแปลว่าสิบก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็น BlackBerry สิบนะฮะล่าสุดตอนนี้ก็ส่งเมลมาหาทุกคนนะครับว่าห้ามใช้ บี บี เอ็กซ์ แล้วนะทุกคน จากนี้ให้ใช้ว่า BlackBerry สิบ แทน ก็โอเคนะ keyword แรกก็ปีหน้าเจอกันแน่นอนกับ BlackBerry สิบ นะฮะ keyword ที่สองเนี่ยคือ BBM Connect ใครใช้ BlackBerry เนี่ยแทบทุกคนเลย จะบอกว่าประมาณสัก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ up เนี่ยต้องใช้ BBM แน่นอนนะครับ คราวนี้ทาง BlackBerry ตั้งแต่ประมาณสักครึ่งปีที่ผ่านมาเขาโฟกัสมาว่าเฮ้ยคนใช้ BBM เยอะนะทำไมเราไม่เปิดให้ Developer สามารถเขียนโปรแกรมเพื่อปลักกับ BBM ได้ ก็เลยเกิดเป็น BBM หก ก็คือ BBM หก นั่นเอง ทาง Developer ก็สามารถเขียนโปรแกรมเข้าไปปลักได้ จะเปลี่ยน Profile Picture ฮะหรือว่าจะเขียนเกมขึ้นมาแล้วก็สามารถแชทอยู่ในเกมได้เลยทำอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายได้หมดเลยนะฮะ ซึ่งคราวนี้ทางงาน DevCon ริมก็ออกมาประกาศกร้าวว่านี่แหละ Killer Feature ของเรานะฮะ มันมันยังมีรูมีอะไรให้ทาง Developer เนี่ยมาเล่นอีกเยอะมาก ซึ่งตรงนี้ก็เห็นด้วยนะครับ เพราะว่า จากเท่าที่ลองเล่นหลาย ๆ อย่างของ BBM แล้วเนี่ย มันการที่เอาไป ปลั๊กกับ BBM ได้มันก็เหมือนกับการที่เปิดให้เราสามารถเข้ามาเล่นเกมแบบ multiplayer ได้นึกออกไหมฮะคราวนี้ ถ้าเกิดเราสามารถเล่น interact อะไรกับเพื่อนใน list หรือว่าแม้แต่คนนอก list ได้เนี่ย มันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะครับ ตอนนี้ประเด็นอย่างเดียวของ BBM Connect ที่มันยังไม่เกิดก็คือ หนึ่ง มันใหม่มาก แน่นอนใหม่มากมันก็เลยอาจต้องใช้เวลาดันนิดนึง สอง มันยังไม่มีคอนเทนต์อะไรที่เหมาะกับการใช้ใน BBM Connect เลย ก็เท่าที่ดูมันจะมีเกม มี Foursquare มีเล็กๆน้อยๆ แต่มันยังไม่โดนนะยังไม่โดนนะถ้าคุณเป็น developer ลองลองดูศึกษาดูว่า เอ๊ะ มันมีอะไรที่ BBM Connect ทำได้บ้าง ถ้าเเห็นโอกาสเห็นและมอเนี่ยทำเลยนะฮะ ถ้าทำดีๆเนี่ยสิบล้านโหลดร้อยล้านโหลดอยู่แค่เอื้อมนะครับผม แล้วหลังจากที่เอ่อคุยได้มีโอกาสคุยกับทางเอ่อ หลายๆฝ่ายของริมนะฮะ ก็ค่อนข้างเชื่อมั่นนะว่าปีหน้าริมก็ยังยังอยู่ได้นะครับ แต่อาจจะยังไม่ได้ไม่เฟื่องฟูเหมือนแต่ก่อนแล้ว แต่จะถามว่าจะเจ๊งจะจะตกจะล้มละลาย จะหายไปจากตลาดเลยไหม คงต้องบอกว่าเออยังไม่หายนะฮะ แต่ถ้าถามว่า BB10 เนี่ยจะพลิกวิกฤตเป็นโอกาส เปลี่ยนจากสถานการณ์ที่แย่มากตอนนี้ กลายเป็นดีมากได้ไหม ก็ยังยากอยู่ที่จะบอกตอนนี้ฮะมัน มันมีอะไรหลายปัจจัย ปัจจัยที่ทุกคนกังวลมากเลยคือ BB10 เนี่ย มันยังไม่มีแอปพลิเคชันใดๆ support เลยนะฮะ เพราะว่า ตัว BB10 เนี่ยลงรายละเอียดนิดนึง BB10 เนี่ย ถ้าคุณรู้จัก Android Home Screen เจ้าหนึ่ง ชื่อว่า ที เอ ที นะ แท็บ บริษัทนี้เป็นบริษัทที่ทำ Home Screen Android ได้เจ๋งมาก ประมาณปีที่แล้ว แต่เขาทำมาเป็นแค่คอนเซ็ปต์โหมีรูดนู่นรูดปืดรูดปีรูดปาด แต่เขาประกาศว่าเขาจะ ยังไม่ไม่ขายไม่ทำเอ่อตัวเนี้ยให้ end user ใช้ แต่ยังไม่ทันอะไรเลยแป๊บแป๊บอยู่ดี BlackBerry ประกาศโป้งเราซื้อบริษัท แท็บ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็หายไปหนึ่งปี คราวนี้กลับมารู้แล้วครับเขาซื้อ แท็บ ไปทำอะไร ก็คือเขาซื้อ แท็บ ไปทำ ยู ไอ ให้ตัว BB10 นั่นเอง โดยที่ ยู ไอ ตัวนี้ชื่อว่า Cascade ยู ไอ นะ C A S C A D E S ยู ไอ เท่าที่เห็นเท่าที่เขา demo ให้ดูเนี่ยถือว่าเป็น ยู ไอ ที่น่าสนใจเลยไม่ ก็สมแล้วที่เป็นแท็นะฮะตรงนี้ก็ไว้ใจได้บริษัทนี้แท็ แต่ก็ยังมีประเด็นที่น่าสนใจอย่างหนึ่งคือมันไม่มีแอปนะครับเพราะว่ามันเป็นบทปฏิบัติการใหม่ทางริม กับแท็เนี่ยก็เลยร่วมมือกัน เอ่อประดิษฐ์ภาษาอยู่ถึงประมาณห้าภาษาด้วยกันที่สามารถทำแอปบน คิว เอ็น เอ็กซ์ หรือบน บี บี เอ็กซ์ เอ่อโทษครับหรือบน BB10 ได้ ก็มีอ่า WebWork นะฮะใช้ เอช ที เอ็ม แอล JavaScript ซี เอส เอส คุณไม่ต้องมีเอ่อ skill ในการทำ programming ใดๆมากมายหรูหราคุณก็เขียนโปรแกรมได้นะฮะแค่เขียนเว็บเป็น อ่าหรือ Qt นะฮะ Qt อันนี้น่าสนใจมากเพราะว่าตอนแรกได้ยิน Qt ผมก็ตาลุกวาวเฮ้ยใช้ Qt เหรอเนี่ย Qt เป็นภาษาที่ทางโนเกียเพิ่งโยนทิ้งไปจะบอกว่าโยนทิ้งก็ก็ประมาณนั้นแล้วกันนะเพราะว่ามันอยู่บน Symbian และ MeeGo Qt ไปสำหรับเขียนโปรแกรมบน Symbian กับ MeeGo แต่อยู่ดีก็ประกาศป้อง Symbian MeeGo เราไม่เอาแล้วเราจะเป็น Windows Phone ทิ้งให้ Qt ซึ่งล่าสุดคือ สี่จุดเจ็ด นะครับ Qt กับ คิว เอ็ม แอล เงียบหายไปค่อยๆตายไป แต่คราวนี้พอมาดู demo การเขียนโปรแกรมด้วย Qt บน BB10 แล้ว ภาษา เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันครับมันใช้ Qt และ คิว เอ็ม แอล สิ่งที่ต่างกันก็แค่ ยู ไอ Component แล้วก็เรื่องของ เอ่อ library ต่างๆ แต่ถามว่าถ้าเกิดคุณเขียน Qt บน MeeGo และ Symbian เป็นแล้ว ห้า นาทีครับคุณเขียนบน บี บี เอ็กซ์ เป็นเอ้ยโทษครับคุณเขียนบน BB10 เป็นนะฮะ ถือว่าเป็นไม้เด็ดมากในการกอบโกย developer ที่กำลังเอ่อเสียขวัญกับการที่นั่งเขียน Qt ตั้งนานนะฮะแล้วก็ตายนะฮะ แล้วเนี่ยน่าสนใจเราอาจจะเห็นเกมจำนวนหนึ่งหรือว่าเขียนแอปจำนวนหนึ่ง โผล่ขึ้นมาในวันที่ บี บี เอ็กซ์ BB10 ออกมาครับ ต้องใช้เวลานิดนึงในการปรับเปลี่ยนนะฮะก่อนหน้านี้ท่องเป็น บี บี เอ็กซ์ มาตลอด แล้วก็มีภาษาอื่นอีกนะฮะ ซึ่งแน่นอนครับผมจำไม่ได้ ลองไปดูอ๋อมี Adobe Air Adobe Air ซึ่ง Adobe เพิ่งประกาศไปว่าเราจะไม่ค่อยเราไม่เน้น Flash แล้วเราจะเน้นไปที่ Air ซึ่ง Air เนี่ยน่าสนใจตัวหนึ่ง ก็เอ่ออีกสองตัวจำไม่ได้ละก็ลองไปศึกษาเพิ่มกันแล้วกันนะฮะบรีฟคร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับงาน BlackBerry DevCon ที่ไปมา ก็ต้องขอขอบคุณทาง RIM นะฮะมาณที่นี้ที่ support ทุกอย่างเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น สถานที่พักนะฮะตั๋วเครื่องบินแล้วอีกหลายอย่างนะฮะรวมถึงการที่ให้เกียรติทางผมนะฮะไปพูดในงานนี้ด้วยนะก็ก็เป็นเกียรติมากเป็นงานพูดภาษาอังกฤษครั้งแรกในชีวิตนะฮะก็ผ่านไปได้ด้วยดีแล้วขอบคุณทาง Amazon นะฮะที่ช่วย support เรื่องของข้อมูลและอื่นๆในการ Presentation ครั้งนี้นะฮะ ขอบคุณทางพี่อาร์ซีนอนอาร์ตด้วยนะครับที่จัดการทุกอย่างให้เลยนะฮะแล้วก็ขอบคุณทางคุณอู๋นะฮะสปินนายที่ เอ่อไป พานู่นพาเล่นพาเที่ยวใน Singapore ตลอด สามสี่ วันที่ผ่านมา ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับ BlackBerry สิบ แล้วก็อนาคตข้างหน้า สำหรับเทปนี้ก็คงคงพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวจะยาวเกินไป เทปหน้ามีอะไรมาอัปเดตบ้างก็ติดตามชมกันได้ครับ สวัสดีครับ